ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นหมูยอ ในความฝันฝันว่าซื้อหมูยอ ฝันว่าหั่นหมูยอ ฝันว่ากินหมูยอ แปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่ในการเปิดทำนายดวงให้นะคะว่า ฝันเห็นหมูยอ แปลว่าอะไร ฝันเห็นหมูยอ แปลได้ว่า หลังจากนี้ภายในสามเดือน ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ถ้วยรางวัล อาจจะเป็น เอ่อ ถ้วยรางวัลอะไรสักอย่าง รางวัล รางวัลพระพิฆเนศ รางวัลชนะเลิศการวาดรูป รางวัลนาคาอวอร์ด รางวัลยูทูบเบอร์ มีเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการได้ถ้วยรางวัล เพศตรงข้าม เพศตรงข้ามที่เข้ามาติดพันท่าน เพศตรงข้ามที่เข้ามาติดพันท่านในช่วงนี้ เป็นคนที่เจ้าชู้ และอาจจะเป็นคนที่มีลูกมีเมียแล้ว เป็นผู้ชายเจ้าชู้ที่น่าจะมีลูกมีเมียแล้ว หน้าที่การงานของท่านนะ หน้าที่การงานของท่านจะเจริญก้าวหน้าดี เรื่องหน้าที่การงานไม่มีปัญหานะคะ เรื่องหน้าที่การงานของท่านยังเจริญก้าวหน้าดีค่ะ ยังแบบสามารถหาเงินหาทองได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปเที่ยว มีดวงที่เกี่ยวกับการเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ มีดวงที่จะได้เดินทางไปเที่ยวทางไกลอะค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่า เอ่อ อาจจะเป็นต่างประเทศก็ได้นะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล ได้เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดเป็นช่วงที่ท่านน่ะจะได้พักผ่อนจากความเครียดที่เผชิญอยู่ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ท่านสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ท่านสามารถแก้ไขได้ แต่ว่า จะต้องระมัดระวังในเรื่องการคบคนหน่อย มันจะมีคนไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้อง คนที่ใส่หน้ากาก คนที่ไม่จริงใจ มีเกณฑ์ได้เงินจากทางไกลค่ะ จะได้ไปเที่ยวพักผ่อน มีเกณฑ์ได้รางวัล อาจจะได้รับใบเกียรติบัตร ได้รับใบเกียรติคุณก็ได้ค่ะ เลขนำโชค ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หก ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ก็กรุณา กรุณา add add ไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ